สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต MacBook Pro Retina นะครับ อาการเครื่องช้าเครื่องหน่วงนะครับ แบตเสียนะครับผม อ่ะลอง ลองดูที่แบตนะครับว่าอันนี้ชาร์จนะครับ แต่ว่าไฟไม่เก็บแล้วนะครับ เครื่องช้าด้วยโอเคเดี๋ยวให้ดู ช้ามาก กดเข้าโปรแกรมสักพักนะครับ เผื่อจะเข้าได้นะครับ เปิดเครื่องก็ช้าอืดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนแบตกันเลยนะครับ สภาพแบตจริงๆก็เริ่มบวมแล้วนะครับ บวมหน่อยๆโอเคสองก้อนนี้นะครับ เริ่มบวมแล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเทสแบตก่อนนะครับ ตัวแบตจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ขึ้นเป็นแถบสีดำนะครับผม จะขึ้นเป็นอย่างนี้คือชาร์จเข้านะครับ โอเค ก็น่าจะมีปัญหาที่ตัวแบตอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะแบตกันเลยจะเป็นตัวแบตใหม่นะครับ ใส่เข้าไปโอเคครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบต MacBook Pro Retina สิบสาม นะครับ สองพันสิบสี่ เครื่องไม่ช้าแล้วนะครับ ไม่หน่วงแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้สามารถถอดแบตได้นะครับ <coughs> ถอดสายชาร์จได้ แต่ว่าเครื่องไม่ดับนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ โอเค อันนี้นะครับ เป็นจำนวนชาร์จนะครับ รอบเป็นศูนย์นะครับผม โอเค สถานะปกตินะครับผม ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนแบต MacBook Retina สิบสาม นิ้วนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากติดต่องานซ่อมนะครับ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนจอ iPhone iPad MacBook นะครับ ก็สามารถติดต่อทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ